จะมีใครเข้ามาดูบ้างไหม แป๊บหนึ่งนะ เราควรหาหน้าม้านะแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวมานะคะ จะไปหาหน้ามา <laughs> แต่ลืมไปว่า มือถือที่ใช้ดูได้เนี่ยคือเครื่องนี้นะคะ มือถือที่แบบว่าชวนเพื่อนมาเข้ากลุ่มได้เนี่ย คือเครื่องที่ใช้ไลฟ์นะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรใครมาดูก็ดูเนาะใครดูแล้วผ่านก็ขอให้ดูเนาะอยู่เป็นเพื่อนกันหน่อยนะคะเดี๋ยวจะพยายามออกมาไลฟ์ให้บ่อยขึ้นแล้วก็พอดีช่วงนี้เปลี่ยนที่อยู่ใหม่นะเพราะฉะนั้นจันก็จะหา location นะคะ ว่าไลฟ์ตรงไหนแสงเป็นยังไงบ้างนะคะเพราะว่า ถ้าไลฟ์ในบ้านเนี่ยมันจะค่อนข้างมืดมากๆเลยนะโอ้แต่นี้ไลฟ์ข้างนอกก็จะหัวฟูหน่อยนะคะใครเข้ามาสวัสดีทักทายได้นะคะ เริ่มกันเลยแล้วกันเนาะตรงนี้นะ วันนี้หน้าหมองๆเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ต้องไปไลฟ์กลางแดดนะอยากโชว์ให้เห็นมากเลยอะว่าที่เราอยู่ตอนนี้เป็นยังไงนะคะ ไม่ต้องตกใจนะนี่ที่เราอยู่ปัจจุบันนะคะ จะให้ความรู้สึกถึง ไอ้นี้มากเลยถึง จังหวัดบ้านเกิดนะ ใครเข้ามาแล้วสวัสดีทักทายได้นะจะเหงานะเข้ามาดูเห็นมาดูแต่ว่าไม่ได้ทักทายนะคะตรงนี้นะคะ
But really
ชัดไหมหรืออะไรไหมบอกมาได้นะคะชัดหรือเปล่านะคะ
over.
จันขอด
So like,
ู
this is
ถ้าเข้าอีกเครื่องนึงไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะคอมเมนต์ยังไม่มีคอมเมนต์เนาะ
didn't
อ๋
but
อเข้ามาแล้วอ๋อทักแจงฮิตทีได้ยินไหมได้ยินชัดไหม
that
ใครเข้ามาทักแจงน้อยนะคะทักทายได้นะพิมพ์ได้นะแบบว่าเสียงชัดไหมแบบนี้
I'm not gonna
นะคะ
at 11:30 because
อ่ะ
done.
ไม่เป็นไรไม่ได้ส่งเสียงไม่เป็นไรนะคะก็เดี๋ยวแจงเล่าให้ฟังเรื่อง full moon แล้วกันเนาะ full moon นะคะ full moon ก็คือ
Do it.
อ๋อคุณปอยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอเคขอบคุณค่ะที่มาคอมเมนต์ให้นะคะ อ้อบายดีไหม สบายดีไหมบายดีไหม
No.
คิดถึงนะแป๊บนึงนะ ขอปรับหน้ากล้องนิดหนึ่ง ก็ โอเคเข้าเรื่องแล้วกันเนาะวันนี้พูดถึงเรื่อง full moon นะคะ full moon ที่เคยให้ความรู้เคยเล่าให้ฟังหลายๆครั้งเนี่ย full moon เนี่ยเป็นการเหมือนกับ จบอะไรบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ใช่ไหมแล้วใน full moon รอบนี้เนี่ยเขาเรียกว่า super full moon คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันอยู่ใกล้กับโลกมากนะแต่ว่าเวลาที่เราจะแบบดูไปบนท้องฟ้าเฮ้ยเราจะรู้สึกว่ามันจะใหญ่โตมันจะเหมือนกับ ใหญ่กว่าปกติหรือเปล่ามันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณบายดีใช่ไหมโอเคดีมากแล้วก็คุณหลินบอกว่าบ้านสวนไม่มีบาหลีเลย คือ มาเช่าบ้านเขาค่ะเดี๋ยววันหลังไปไลฟ์ให้ดูข้าง ติดทะเลนะคะตรงนี้นะ
Technically break even at
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณอะไรเอ่ยคุณ อีฟคุณลีน่าใช่ไหมคะ
Anyway,
จะบอกว่าช่วงนี้แจงไปหัดไลฟ์ใน Let's Go Live ใช่ไหม
you can eat today.
แล้วก็พู ดเยอะมากเนี่ยเจ็บคอแล้วรู้สึกว่าตื่นมาทุกวันเนี่ยเป็นหวัดหรือเปล่าวะแบบ
So.
ไม่สบายหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยก็คือแบบไม่ปวดเจ็บตัวไม่ใช่ว่า กังวลใจทุกวันอะแต่ก็เมื่อวานไปซื้อยาแก้อมยาอมมาแล้วก็ดีขึ้นค่ะขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ อ่ะมาเล่าให้ฟังต่อนะเมื่อกี้บอกไป full moon เป็นการจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่จริงๆ full moon มันก็เกิดขึ้น ทุกเดือนอยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าความสำคัญเนี่ยมันก็เหมือน super full moon นะคะปีนี้เกิดขึ้น3ครั้งนะคะเกิดไปแล้วเมื่อต้นปีมกราคมแล้วก็ครั้งนี้นะคะอีกครั้งหนึ่งก็เดี๋ยวค่อยมาแจ้งทีนึงนะคะตอนนี้ลืมนะ ประเด็นก็คือว่าเขาบอกว่ารอบนี้มันเป็นเขาใช้คำว่า Pink Full Moon นะคะจริงๆแจงอ่ะทำจด แปลเนื้อหาไว้แล้วแหละแต่แจงเข้าใจว่ามันจะมีหลายคนที่ไม่ได้อ่านเพราะข้อความเนี่ยมันยาวมากบางคนชอบอ่านบางคนไม่ชอบอ่านบางคนชอบดูไลฟ์อย่างเงี้ยแจงก็มาพูดให้ฟังแล้วกันเนาะก็โอเคเขาบอกว่า full moon เนี่ย เป็นลักษณะเหมือนกับการจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่อะไรบางอย่างเหมือนกับเป็นการเปลี่ยนแปลงฟื้นคืนชีพอะไรทำนองนี้นะคะแล้วก็ full moon ครั้งนี้เนี่ยมันจะอยู่ในราศีตุลใช่ไหมราศีตุลเนี่ยอย่างที่เรารู้กันนะคะเรารู้หรือเปล่า ราศีตุลถ้าใครสังเกตมีเพื่อนเป็นราศีตุลเนี่ยจะเป็นคนที่รักสวยรักงามนะคะแฟชั่นดูยุติธรรมมากเขาต้องเป็นคนที่เป๊ะปังแต่งตัวสวยตลอดเวลาทำนองนี้นะคะอันเนี้ยให้เปรียบเทียบจากสิ่งที่เราเห็นเพื่อนเป็นราศีตุลแล้วเราก็เอามาใช้กับชีวิตจริงว่าเฮ้ย ว่ะ เขาเรียกว่าอะไรไงเวลาที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันจะเกิดขึ้นกับเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นได้นะ ก็เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดในช่วงรอบนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับพวกความยุติธรรมนะคะเกี่ยวข้องกับความสวยความงามแฟชั่นความรักด้วยนะตุลก็คือเป็นดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวศุกร์ใช่ไหมก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับความรักได้ด้วยเหมือนกันนะนั่งนอกบ้านรู้สึกว่าลมตีมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณพัฒค่ะสวัสดี คุณนารีเชือนนะคะแล้วก็คุณแม่นะคะเข้ามาดูด้วยนะคะขอบคุณค่ะ เนี่ยสั่งแมสจากชนกนาฏมาอยู่นะคะก็ยังมาไม่ถึงนะคะไม่มีแมสใช้นะคะแม่ก็เข้ามาดูด้วยก็คงจะบอกว่าเนี่ยต้องไปหาแมสมาใส่เนาะ เราต่อนะคะทีนี้ก็ เขาบอกว่า
I think .org
full moon ครั้งนี้เนี่ยใช้ชื่อว่าเป็น pink ใช่ไหม pink full moon ใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ เกี่ยวว่าเฮ้ยดูไปที่ดวงจันทร์แล้วจะเป็น ใช้คำว่าดวงจันทร์จะเป็นสีชมพูแบบนี้ไม่ใช่นะแต่เขาเรียก pink full moon เนี่ยตาม เหมือนดอกไม้นะคะเพราะว่า Western Astrology เนี่ยค่ะ ที่มาของการดูเนี่ยมันมาจากคนสมัยโบราณที่เขาเก็บข้อมูลใช่ไหมเหมือนต้นมันจะมีดอกไม้งอกงามมีแบบว่าการแบบ ใช้คำว่าอะไรอะเหมือนกับพี่เก็บเกี่ยวเลยก็แล้วแต่ทำนองนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะ เรียกตามการออกดอกไม้นะคะดอกไม้ที่มันออกดอกออกผลขึ้นมาเนี่ยค่ะมันสีชมพูเขาเลยเรียกอันนั้นมาเนาะ เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะว่า super full moon เพราะว่ามันเข้ามาอยู่ใกล้กับโลกมากที่สุดนะคะตรงนี้ ก็เดี๋ยวพูดไปก่อนแล้วกันนะคะเขาบอกว่าแล้วสิ่งล่ะคะไอ้ที่ super full moon เนี่ยค่ะมันจะเกิดขึ้นกับทุกคนแหละเพียงแต่ว่าเราจะเกิดขึ้นเรื่องไหนต้องสังเกตตัวเองแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงแล้วมันจะมีเรื่องประมาณนี้เกิดขึ้นขอบคุณนะคะอ๋อบอกให้ดูแลตัวสุขภาพก็ดูแลตัวเองด้วยเนาะ โอเคก็ สวัสดีคุณอภิยศด้วยนะคะราศีตุลชอบทำลายจิตใจกรกฎตลอดเลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนราศีอื่นได้ไหมคะถ้าอย่างนั้นนะแล้วก็ธนูใครอะไรยังไงธนูกับสิงห์ลองสังเกตตัวเองดูว่ามันเกิดขึ้นเรื่องพวกนี้หรือบ้างหรือเปล่านะคะสวัสดีดีฟนะคะเพื่อนเรานะคะ สวัสดีค่ะดีฟสวัสดีน้อง น้องชื่อจำชื่อน้องไม่ได้ ลูกน่ารักมากเลยจะบอกว่ามุ ไม่ใช่มุนิน <laughs> จำชื่อลูกไม่ได้ขอโทษด้วยค่ะดีฟถ้าฟังอยู่นะ ทีนี้เขาบอกว่า ราศีตุลใช่ไหมที่พูดไปข้างต้นตุลเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับความเท่าเทียมกันใช่ไหมแล้วทีเนี้ยโอเคถ้าอย่างนั้นน่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นใน full moon ครั้งนี้เนี่ยมันน่าจะมีอะไรที่เกิดขึ้นบ้างนะคะก็คือต้องบอกว่ามันเป็นลักษณะของการให้ความร่วมมือกันนะคะของคนบนโลกนี้ทั้งหลายแหละเนาะโอเคแล้วก็6อย่างที่ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นใน full moon นี้นะที่ค่อนข้างจะชัดนะคะสวัสดีคุณแนนนะคะแจงกะจะเอาไปแชร์ในกลุ่มเนาะแต่ว่ามือถือที่ในกลุ่มเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นก็เลยอ่ะยังไม่ได้แชร์อ่ะมาพูดให้จบนะคะ6อย่างที่เราควรจะต้องทำใน full moon นี้หรือว่าเราจะเห็นการที่มันจะเกิดขึ้นใน full moon นี้นะคะก็คือ 1 Join a Justice League นะคะก็คือเป็นลักษณะของการที่เราอะค่ะต้องให้ความร่วมมือกันในความยุติธรรม justice ก็คือความยุติธรรมเนาะ ต้องเข้าใจว่าเหมือนช่วงเวลาเนี้ย เหมือนกับ คนทั่วโลกอ่ะเขาไม่ต้องไปทำงานใช่ไหมพอเขาไม่ต้องทำงานเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็จะมีพวกโจรพวกขโมยหัวขโมยแม่ส่งคลิปมาให้ดูเนี่ยโดนคนแถวที่พังงาเนี่ยโดนกระชากกระเป๋าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเราทุกคนนะคะต้องช่วยแบบเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ต้องช่วยกันสอดส่ายสายตาเฮ้ยมันมีขโมยมันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าหรือใครไอหรือใครแบบไม่สบายมากๆเนี่ยเขาไปอยู่ที่แหล่งอโคจรแหล่งที่มันเกิดเหตุแบบนี้โควิดเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ โอเคนี่แหละค่ะข้อแรกเนาะแล้วก็ข้อ2ก็คือเหมือนกับการที่เราจะนิยามความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆนะคะบางทีที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนเนี่ยค่ะก็จะ ออกแนว เหมือนกับจะเริ่มเข้าใจตัวเองแล้วว่าเฮ้ยคนที่เป็นคู่เราเนี่ยเหมือนเขาว่าไม่ค่อยให้คุณค่าเราเลยไม่ค่อยจะ respect เราเลยแล้วทีเนี้ยพอเวลาที่เราห่างออกมานะอันนี้จังว่าน่าจะเกิดขึ้นกับหลายคนนะเพราะว่าที่บอกไป full moon ในราศีตุลอ่ะแล้วตุลมันเป็นราศีแห่งความยุติธรรมอ่ะแล้วคุณเองจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราควรที่จะต้องมีความยุติธรรมเกิดขึ้นในเรื่องความรักของเราแล้วไหมเพราะว่าที่ผ่านมาถ้าเราเจอใครแล้วเขาไม่ค่อยใส่ใจเขาไม่ค่อยจะให้คุณค่าเรามากขนาดนั้นอ่ะพอเวลาที่มัน social distance ใช่ไหมอยู่ห่างไกลกันเนี่ยจันก็ว่าถ้าตามดาวนะตามคอนเทนต์ที่อ่านมานะเขาจะบอกว่าเอ้ยคุณก็จะกลับมาทบทวนตัวเองกลับมาดูตัวเองเสียใหม่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะมาถามแล้วว่าเฮ้ยคนคนนี้เนี่ยเราควรจะไปต่อหรือว่าเราจะไม่ไปต่อแล้วนะคะเหมือนกับ มันจะไม่ใช่มีมันเป็น V แล้วอ่ะมันจะเอายังไงจะไปหรือไม่ไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเข้าใจว่าหลายคนก็น่าจะเกิดเรื่องนี้นะคะ full moon เกิดขึ้นพรุ่งวันที่7ค่ะวันที่7นะคะ เป็น super full moon เนาะ นั่นแหละก็ลองสังเกตดูว่าแต่ละคนมีเหตุการณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นหรือเปล่านะคะแล้วข้อที่3นะอันนี้ฝากเอาไว้เผื่ออาจารย์ว่าอันนี้สำคัญนะ มันจะเป็นการที่ดึงดูดสิ่งที่หายไปในช่วง full moon นี้ก็คือเหมือนกับบางคนนะคะที่หยุดอยู่บ้านแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเอ้ยฉันไม่รู้ทำอะไรดีฉัน ไม่มี passion ฉันขาด passion ฉันรู้สึกว่าฉันหาตัวเองไม่เจอเนี่ยเขาบอกว่าให้ลองไปทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับตัวเราที่เราเคยทำอยู่ตลอดมาเช่นสมมุติว่าบางคนนะบางคนเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่จะยกตัวอย่างไว้ใช่ไหมลองไปดูเรียนศิลปะดูหรือว่าบางคนเป็นนักคิดเลขลองไปทำอะไรที่มันเป็นศาสตร์และศิลป์นะคะทำอะไรที่เป็นฝั่งตรงข้ามออกจาก comfort zone ดูอะค่ะมันจะทำให้คุณอะเจอสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ฉันก็ทำได้ทำนองนี้นะเอาง่ายๆเลยอาจจะไม่ต้องเป็นตรงข้ามกันขนาดนั้นแต่พยายามพาตัวเองอะไปอยู่กลุ่มใหม่ๆสังคมใหม่ๆโอเค social distance แล้วเราจะแบบไปเข้ากลุ่มได้ยังไงก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่ตัวคุณนะคะลองหาข้อมูลอะไรใหม่ๆก็ได้เหมือนสิ่งไหนที่เรารู้สึกว่าปกติเราเสพสิ่งนั้นเยอะๆเช่นบางคนเสพแต่ละครสมมุติเฮ้ยช่วงนี้ฉันขอมีสาระขอไปดูNational Geographic หน่อยทำนองนี้ก็ได้นะคะ ขอบคุณนะคะคุณคิมนะคะ ขอบคุณค่ะดีใจค่ะที่ชอบค่ะวันนี้หน้าแปลกๆนะคะ ไม่ค่อยสวยงาม <laughs> รู้สึกตาขึ้นแล้วก็สวัสดีค่ะโส โอเคก็ อันนี้เนาะซึ่งจังว่าข้อนี้เหมือนมันจะเหมาะมากสำหรับคนที่กำลังหาตัวเองแล้วก็หาว่าจะทำงานอะไรดีอะค่ะวันนี้เมื่อกี้นะจังเพิ่งไปเห็นในคอมเมนต์ใน YouTube อะนะคะก็มีคนมาบอกว่าเป็นชาวนามาตลอดชีวิตเดี๋ยวจะต้องมาขายของออนไลน์แล้วจังว่าเฮ้ยพี่ต้องเอาให้ได้พี่ต้องทำให้ได้เนาะก็คือ ที่เคยเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้แล้วนะว่า ในช่วงหลังจากนี้ไป ออนไลน์อะไรก็คือออนไลน์มันจะเกิดขึ้นมากๆหลายๆคนทำแล้วมันก็โอเคไม่ได้เป็นอะไรแต่ก็ต้องเพิ่มทักษะนะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเหมือนกับใครที่ทำงานออฟไลน์ลองพยายามผันตัวมาทำออนไลน์มันต้องเป็นอย่างนี้แล้วนะคะ รักค่ะดูแลตัวเองด้วยนะคะเพื่อนค่ะรักเหมือนกันค่ะคิดถึงนะคะตามตลอดนะคะลูกๆนะคะน่ารักมากลัคนาดูได้ไหมคะอันนี้มันเป็นสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะคุณหนิงนะคะ ใช่ก็ลองดูตัวเองนะว่าแบบเอ้ยเรื่องนี้ฉันตรงกับตัวเองหรือเปล่าเหมือนของแจงเองเนี่ยแจงรู้สึกว่าช่วงนี้แจงไปเข้ากลุ่มที่มันแบบต่างจากเราอะพยายามเหมือนถ้าสมมติเราหาตัวเองอยู่ฉันหาไม่เจอไม่รู้อยู่ไหนก็ให้ดูกระจกอย่างเดียวก็คงไม่ใช่ก็คงจะต้องไปทำอะไรที่มันแบบแตกต่างนะใครที่ต้องการหาตัวเองช่วงนี้พยายามพาตัวเองออกจาก safe zone เพื่อไปหาตัวเองให้เจอนะคะและข้อที่4นะคะอันนี้ wear your heart and art in your sleeve นะคะอันนี้ ถ้าแปลไม่รู้เป็น idiom หรือเปล่าไม่ได้เช็คแต่ว่าเขาบอกว่านอกจาก งานทางด้าน เขาเรียกว่าอะไรความชอบแล้วมันต้องใส่งานศิลปะเข้าไปด้วยที่เคยเล่าให้ฟังเนาะว่าดาวศุกร์เนี่ยมันเป็นดาวเกี่ยวข้องกับความงามแฟชั่นความสวยความงามต่างๆเนาะทีนี้ full moon เกิดขึ้นในราศีตุลนะก็ต้องบอกว่า หลายๆคนเนี่ยค่ะจะปรับลุคของตัวเองใหม่ แจงอ่ะเริ่มติดขนตามาเนี่ย <laughs> หลายๆคนจะมาชมในคลิป YouTube ว่าดูดีขึ้นใช่ไหมแจงจะเริ่มติดขนตากลับมาตั้งใจสวยอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะ เมื่อสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะแล้วเนี่ยมันก็มาถึง full moon พอดีนะคะนภานี่ใครเอ่ยคุ้นๆทักทายมาได้นะคะ ก็จะบอกว่า เนี่ยหลายๆคนนะคะจะเปลี่ยนลุคจะทำสวยจะเปลี่ยนสีผมก็เป็นไปได้บางคนอยู่บ้านแล้วเบื่อไม่มีอะไรทำคุณอาจจะตัดผมใหม่ตัดผมเองหรือว่ามีการสักมีการไปทำอะไรที่แบบเกี่ยวข้องกับแฟชั่นอะไรเงี้ยหรือบางคนอาจจะเรียนเกี่ยวข้องกับตัวเลขก็ได้นะการเงิน finance ก็ได้นะแต่ในหัวข้อนี้เนี่ย wear your heart and art in your sleeve เนี่ยเหมือนกับตัวเองเนี่ยค่ะจะให้ความสำคัญในเรื่องของความสวยความงามเพิ่มมากขึ้นส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างจะตรงเพราะบอกว่าเริ่มมาติด eyelash เนาะฟูไอขนตานะแต่ว่าเหมือนกับคุณพยายามจะสร้างภาพจำให้มัน ชัดเจนมากขึ้นสวยงามมากขึ้นบางคนไปสักมาบางคนแบบเปลี่ยนแนวการแต่งตัวใหม่แบบนี้ก็ได้ไม่รู้ตรงหรือเปล่าที่พูดไปเนี่ยลองมาคอมเมนต์ได้นะแต่ส่วนตัวค่อนข้างจะตรงเหมือนกันนะคะ full moon รอบนี้นะแล้วก็ข้อ5ฝึกการสื่อสารให้ออกมาเป็นมิตรและสงบสุขนะคะคือนี่แปลจากภาษาอังกฤษมาเป็นไทยเนาะมันดูแบบยากใช่ไหม การ full moon ครั้งนี้อะค่ะเหมือนเขาต้องการ ให้ communicate แบบ peaceful เนอะถ้าพูดภาษาอังกฤษจะง่ายมากกว่าเนอะคือเหมือนกับว่าพยายามให้คุยกันให้เหมือนกับปรองดองกันมากขึ้นช่วยเหลือกันมากขึ้นเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นทำนองนี้นะคะไม่ใช่แบบเฮ้ยใครพูดอะไรก็แบบโมโหหงุดหงิดง่ายแต่อาจารย์เข้าใจว่าในช่วง full moon รอบนี้เหมือนคุณจะพยายามแบบประนีประนอมยอมความแบบนี้มากขึ้นได้นะแล้วก็ข้อ6นะคะอันนี้ ออกแนว พยายามสมดุลนะคะในทุกๆเรื่องนะคะเช่นบางคนที่ผ่านมาเนี่ยฉันทำงานหนักฉันทำงานเยอะมากจนฉันไม่มีเวลา กินข้าวดูแลตัวเอง มีไม่มีเวลาดูแลที่บ้านอะไรเงี้ยคือเหมือนกับ full moon รอบนี้ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยค่ะมันจะส่งผลกับคุณให้คุณกลับมาพิจารณาว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเนี่ยเราอะให้น้ำหนักกับอะไรที่มันมากเกินไปเช่นบางคนฉันทำงานมากเกินไปไม่มีเวลาให้ลูกเลยหรืออาจจะแบบที่ผ่านมาดูแลลูกมากก็ดีนะเพียงแต่ว่าช่วงนี้ฉันต้องแบบว่าเฮ้ยฉันต้องทำอะไรให้ตัวเองบ้างแล้วไม่ใช่ว่ารักแต่ลูกรักแต่สามีรักแต่คนอื่นๆแต่ตัวเองอ่ะไม่มีเวลานะคะ สวัสดีค่ะพี่เนพูดจบข้อที่6พอดีนะ <laughs> ตลกตัวเองอ่ะคือตั้งใจจะแชร์ไปให้นักเรียนหรือแชร์ให้เพื่อนมาเป็นหน้าม้านะแต่ว่า ด้วยว่า มือถือที่แชร์ได้เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้เอาไว้แชร์นะ ก็ขอสรุปอีกครั้งนะคะทีนี้6ข้อนะคะที่เขาบอกว่า full moon รอบนี้ก็คือจะเป็นเกิดขึ้นวันที่7พรุ่งนี้เนาะ จริงๆเวลาที่มันจะเกิด full moon เนี่ยมันไม่ได้แบบว่าวันที่7พอดีเป๊ะมันอาจจะความรู้สึกเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาสักพักแล้วนะประมาณตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วหรือว่า หลังจากนี้ไปอีก1อาทิตย์แบบนี้ก็ได้นะคะลองดูตัวเองนะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นทั่วโลกเลยนะคะ ก็คือการที่ Joy at Justice League ใช่ไหมเหมือนกับตัวคุณอาจจะเหมือนพยายามเพิ่มความยุติธรรมในสังคมช่วยเหลือช่วยสอดส่องดูแลคนในสังคมอะไรเงี้ยมากขึ้นนะอย่าลืมนะว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมี เศรษฐกิจเริ่มจะไม่ดีนะเริ่มจะถดถอยแล้วนะอันนี้เราต้องรู้กันด้วยนะว่าเฮ้ยงานไม่ได้ทำพอไม่ได้ทำเนี่ย โอเคถ้าเราจะบอกว่าอ่านตามโหราศาสตร์เนี่ยถ้าแจงดูจากโหราศาสตร์ไม่ต้องเชื่อนะแต่ก็เผื่อเอาไว้แล้วกันมันก็น่าจะแบบกรกฎาคมไปแล้วเนี่ย นะอีกนานอ่ะ ทีนี้เราต้องแบบเฮ้ยแล้วเราแบบมีเงินสำรองตัวเองพอหรือเปล่าเดือนนึง2เดือนอะไรเงี้ยนะคะ แล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าคนที่แบบไม่มีล่ะแล้วเนี่ยพอว่าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยมันก็เพิ่มความน่าจะเป็นในการเกิดโจรเกิดขโมยอะไรกันมากขึ้นอันนี้ก็ต้องระวังมากๆด้วยนะทุกคนนะ แล้วก็ที่พูดว่าเป็น Joy and Justice League เนี่ยเหมือนกับทุกคนเนี่ยพยายามจะสร้างความยุติธรรมให้เกิดขึ้นนะคะอันนี้สรุปให้ฟังอีกรอบค่ะพี่เมย์พี่เน คุณเน แล้วก็ข้อ2ก็คือความสัมพันธ์นะจำกัดความสัมพันธ์มันจะชัดเจนมากขึ้นเนื่องจาก full moon ในตุลใช่ไหมตุลก็เป็นเหมือนกับ ตาชั่งอ่ะฉันต้องแบบเท่าเทียมอ่ะฉันจะเอายังไงเธอจะเอายังไงเธอทำแบบนี้มานานแล้วเธอไม่คุณค่าฉันแบบนี้ฉันไม่เอาแล้วอย่างเงี้ยก็ได้มันเป็นช่วงที่แบบเหมือนคุณจะตัดสินใจแล้วอ่ะข้อที่3ก็คือตรงนี้ใครสำหรับใครที่หาตัวเองอยู่เขาบอกว่าให้คุณอ่ะลองออกไปจาก safe zone ของตัวเองไปลองกลุ่มใหม่ๆสังคมใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆแล้วมันจะสามารถทำให้คุณหาตัวเองได้เจอนะคะสวัสดีน้องก๊อฟนะคะที่ยกตัวอย่างให้ฟังเนี่ยก็คือเรื่อง เนี่ยยกตัวอย่างเลยง่ายๆมีลูกเพจแจ้งมาบอกว่า พี่เป็นชาวนามาแบบชีวิตจังหวะนี้เนี่ยพี่ต้องมาขายของออนไลน์แล้วนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ ไหว้สวยหรือเปล่ามีคนสอนมา <laughs> โอ๊ยอย่ายิ้มเยอะตินกานะคะแล้วข้อที่4ก็คือ มันจะเป็นการปรับลุคใหม่บางคนอาจทำเสื้อผ้าหน้าผมแต่งตัวใหม่นะคะหรือว่าคุณจะสร้างภาพจำของตัวเองให้มันชัดขึ้นนะตรงนี้นะจริงๆคนที่เล่าให้ฟังนะแอบเล่าให้ฟังเทคนิคนะสมมติว่าใครที่จะทำอะไรออนไลน์หลังจากนี้นะคะคุณจะต้องมีความภาพจำของคุณต้องมีให้ชัดเจนนะคะให้รู้ไปเลยว่าคุณเป็นยังไงให้สมมติว่าเสื้อที่ใส่จะใส่มาใส่ซ้ำๆอะไรเงี้ยหรือแบบว่า คุณต้องมีภาพจำอ่ะให้เขาแบบ ผ่านมาในช่องคุณผ่านมาในเพจคุณแล้วเขารู้อะนะคะลมแรงมากเลยนะคะ <laughs> วิกจะหลุดอยู่แล้วนะตอนนี้นะ นั่นแหละก็เลยบอกว่าคุณจะแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่อะค่ะเหมือนของแจงเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วเพิ่งผ่านมาก็เฮ้ยฉันก็ติดขนตาเพิ่มขึ้นนะแล้วก็ข้อ5บอกว่าเขาจะอยากให้คุยกันแบบรองดองกันให้มากแล้วก็สุดท้ายก็คือพยายาม เหมือนกับสมดุลตัวเองใหม่แล้วนะที่ผ่านมาอาจจะให้คุณค่าอะไรอย่างอื่นมากเกินไปตอนนี้ก็ต้องแบบทำให้ดีมากขึ้นแล้วนะคะ <laughs> แชร์แล้วนะวันนี้ไม่ได้มาหยิบไพ่นะจะมาเล่าให้ฟังนะคะตรงนี้นะคะ คือถ้าอันนี้เราเล่าให้ฟังได้ไหมอันนี้ไม่เป็นไรนะคือพูดจบแล้วนะคะมาทักทายมาคุยกันได้นะแต่วันนี้แจงจะไม่หยิบไพ่นะแจงจะมาตอบคำถามที่ ถ้าเหมือนถามแบบเนี้ยแฟนจะคิดยังไงถ้าเป็นแฟนกันนะคะไม่คุยกันอ่ะดีต่อกันแล้วไม่คุยกันเนี่ยยังไงเขาต้องรู้สึกอยู่แล้วแหละ รู้สึกไม่สบายใจเขาต้องแบบมีอะไรบางอย่างแล้วแต่ถ้าทำแบบนี้แล้วไม่ต้องไปต้องรอให้เขามาคุยกับเราเองนะ นะคะ อย่าไปตาม ตื้อให้เขามาแบบนี้อย่าพึ่งนะใครจะถามอะไรแจงถามได้นะคะแต่ว่าแจงไม่ได้หยิบไพ่นะแจงจะเอาข้อมูลความรู้ที่เราไปศึกษามาเนี่ยมาเล่าให้ฟัง สวัสดีค่ะพี่แจงน้องจุ๊บราศีตุล โอเคน้องจุ๊บเนี่ยน่าจะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะเยอะแหละช่วงเดือนนี้ช่วงเวลานี้นะเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนอะไรใหม่ๆเลยนะคะเสื้อผ้าหน้าผม ฉันไปทำสีผมใหม่ก็ได้ตัดผมใหม่อะไรเงี้ยก็ได้นะคะดูแลตัวเองด้วยนะคะขอบคุณนะคะ ค่ะมีคนอื่นถามอะไรบ้างไหมคะ ก็เดี๋ยวถ้า ไม่มีอะไรเนี่ยเดี๋ยวแจงจะออกมาไลฟ์บ่อยเพิ่มขึ้นแล้วกันเนาะแต่ว่าแจงจะมาได้ก็จะดึกๆนิดนึงนะคะแล้วก็ วันหนึ่งอาจจะแบบไลฟ์หยิบไพ่ให้วันหนึ่งอาจจะไลฟ์แบบว่า ดูดวงให้นะคะ ค่ะลัคนาตุลราศีเมษนะคะ <laughs> โควิดเนี่ย เอาที่แจงอ่านแล้วกันเนาะเอาที่แจงอ่านหาอ่านมาเนี่ย น่าจะเป็นกรกฎาไปเลยอะ ยาวอะยาว ใช่ ยาวค่ะไปแบบกรกฎาคมเลยอะแล้วช่วง พฤษภาคมเนาะแจงทำคลิปไปแล้วจนถึงเดือนอะไรแล้วอะ เหมือนพฤษภาคมเนี่ยดาวถอยหลังเยอะมากอะไรที่คุณต้องการความแบบ progression เยอะๆอย่างเงี้ยมันจะแบบไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ ก็ ช้าเลยค่ะ <laughs> ฝันเห็นปลาวาฬแล้วเจออะไรเกิดขึ้นอีกไหมคะ ต้องบอกว่า เจงไปทำคลิปทำนายฝันเนี่ยแจงไปแปลมาจากสนุกนะคะไปเอามาจากสนุกนะคะ .com นะแล้วก็หามานะคะซึ่งจริงๆแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ที่บอกถ้าฝันถึงงูอย่างเงี้ยเจอผู้เนี่ยก็มีเจออยู่นะ ลัคนาตุล ราศีเมษการเงินจะดีขึ้นไหมคะ เอาจริงๆนะตอนนี้เนี่ย <laughs> คือใครฟังเนี่ยนะจะเป็นราศีอะไรก็แล้วแต่ฟังได้เหมือนกันเลยนะ เดือนหน้าเนี่ย เสาร์พลูโต ศุกร์ พฤหัส ถอยหลัง ศุกร์เนี่ยก็แทนพฤษภ กับ ตุลถอยหลังเนี่ยเงินก็ไม่ดีอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังไม่ใช่ช่วงอ่ะตอนนี้เหมือนกับเป็นช่วงที่คุณจะต้องกลับไปดูโอกาสเก่าๆอะค่ะที่ย้ำในคลิปเนี่ยว่าเฮ้ยกลับไปหาโอกาสลองดูตัวเองซิว่าเราทำอะไรได้อย่าไปโฟกัสอย่ามัวแต่แบบรอโชคชะตาฟ้าลิขิตเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ take action อะนะคะปลาวาฬนะคะ อ่านว่าอะไรคะออคาสเหรอคู่หลายครั้งเลยค่ะตั้งแต่เจอหนุ่มบราซิล ไม่เข้าใจค่ะมันแปลต้องไปหาเปิดดิกไหมอะไรคะปลาวาฬ ขอโทษ ธันวาคมค่ะโควิด แต่ถ้าธันวาไปถึงธันวาคมอ่ะดีขึ้นแน่นอนเพราะช่วงนั้นน่ะมันจะมีวันที่แบบว่าวันที่แบบดาวดีมากอ่ะ น้องก๊อฟถูกต้อง แต่ว่า คือที่มา ไม่ใช่บอกว่ามาเราก็ไม่รู้นะเราก็ต้องไปหาข้อมูลมาแปลให้ฟังใช่ไหมก่อนหน้านี้ที่เคยแปลแล้วก็แบบเล่าให้ฟังอะค่ะที่บอกว่าเรื่องการจราจรบน อากาศอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยากหลังจากนี้ไปคนก็จะขับรถกันมากขึ้นอะนะ ซึ่งก็จริงนะ ก็สายการบินต่างๆก็ปิดปิดปิดใช่ไหมลูกค้าเป็นนักบินก็แบบ ที่บริษัทก็โดนไล่ออกไป14คนตอนนี้ไม่รู้เป็นไงบ้าง นั่นแหละ <laughs> ลัคนาพิจิกราศีธนูทำไมช่วงนี้มีความสุขจังขอให้เอามาแชร์ค่ะ มีความสุขเรื่องอะไรบ้างคะทำตัวยังไงบ้างคะ ก็เนี่ยคือจริงๆอ่ะถามว่าลัคนาพิจิกจริงๆเสาร์กำลังจะมาทำมุมถึงแต่คือเนี่ยเห็นไหมคุณนายเพื่อนน้องก๊อฟเนี่ยค่ะเขาก็มีความสุขได้มันก็มีความสุขได้มันอยู่ที่เรานี่แหละค่ะ พิจิกลัคนากันเหรอ น่าจะไปกรกฎานะไม่น่าจะเลยมาแล้วอะค่ะช่วงที่จะไปนะคะ ตรงนี้ ก็ สวัสดีค่ะใครสวัสดีทักทายบอกชื่อบอกอะไรมาได้นะคะแจงอ่านชื่อไม่ออกเนาะตรงนี้ คิดว่าเวลา อันมันสมควรแล้วเนาะก็ครึ่งชั่วโมงแล้วกันเนาะประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวรอบหน้าค่อยมากันคุยกันใหม่แล้วกันนะคะ ขอให้ทุกคนอยู่อย่างมีสตินะแล้วก็ใช้คำว่าอะไรอะดวงก็เป็นส่วนหนึ่งขนาดแจงเป็นคนที่อ่านดวงได้แจงยังแบบไม่เชื่อ 100% เลยอะคือเราต้องเชื่อตัวเราเองนี่แหละนะเมื่อวานไปไลฟ์ที่นึงแล้วเขาถามว่าเชื่อเรื่องพรหมลิขิตไหมแจงก็บอกว่าแจงอะเชื่อเรื่องแจงลิขิต พรหมลิขิตก็ไม่รู้อะแต่ว่าแจงเชื่อแจงลิขิตอะเชื่อเรื่องการกระทำมากกว่าใครที่ พูดยากอะมันเหมือนกับว่า นึกออกไหมเราต้องการให้แบบเฮ้ยคุณใช้สติในการดำรงชีวิตเยอะๆนะคะ เงินดีงานดีเพื่อนร่วมงานดี happy ทุกอย่าง เนี่ย คือดาวมันจะแย่ไงคือถ้าคนมันจะ happy คนมันคิดบวกมันก็ดีอะนะคะ โควิดนี่มันโดนหมดค่ะโอเคอันนี้ราศีธนูราศีสิงห์ค่ะ อะไรคะโอเคค่ะได้แจงไปแล้วนะทุกคนขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ